พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้โหเยอะมากเลยโอ้โหเยอะมากเลย
สวยไปเยอะมาก
โอ้สวยมากเลยอ่ะ อ๋อเต็มถาดแล้วครับตอนนี้ฝังปลาเข้า
อุ้ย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  ขาดอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้เอาโอ้เม็ดบีทกระเด็นเลยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ปื้มพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมอะไรเนี่ย
มาทำกิจกรรมเอาน้ำใส่ แล้วก็เอาเม็ดบีบใส่นี่
วันนี้เรามาเล่นเม็ดบีทกันใช่ไหมครับ
ใช่
จากเม็ดเล็กๆเนี่ยครับเพื่อนๆเวลาแช่น้ำนะครับเม็ดข้างในนี้ก็จะพองเป็นเม็ดใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวพี่ให้ดูนี่ตรงนี้
ไหนครับ
นี่ครับ
โอ้มันจะเม็ดใหญ่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะแตกโบ๊ะ
แตกโป๊ะเลยเหรอถ้าเราไปเหยียบมันใช่ไหม
ถ้าเราไปเหยียบมัน
วันนี้มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างครับพี่ปื้ม
มีที่ใส่น้ำ
ในก็ที่ใส่น้ำเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ที่ใส่
ที่ใส่เม็ดบีทเหรอ
ใช่แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีเครื่องจักรด้วยเป็นรถมอนนั่นเอง
โอ้ใช้รถโม่ด้วยเหรอวันเนี้ย
ใช่
รถโม่เอามาทำอะไรอะครับเอาเม็ดบีทใส่ในโม่แล้วโม่ก็ปั่นออกมา
แล้วก็ใส่น้ำเลย
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันจะพองใหญ่
แล้วก็พองให้เป็นลูกใหญ่เลย
ถ้าเราไปเหยียบมันจะแตก
โอเคขั้นแรกทำไงก่อนพี่ปื้มเราใส่น้ำก่อนดีกว่าไหม
ใส่น้ำก่อนวันนี้
เราใส่อันเล็กก่อนครับ ค่อยๆเทนะครับ ใส่พอประมาณนะพี่ปื้มพอแล้วมั้งพอแล้ว โอเค
ยกใส่นี่เหรอครับ
เอาใส่นี้เลยก็ได้ครับใส่ไว้เลย อันนี้เราจะใส่เม็ดบีทเยอะๆหน่อยเนาะเพราะถาดนี้จะใหญ่กว่าอันนี้เนาะ อันนี้อันเล็ก ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับพี่ปื้ม
ใส่แม็กปีบ
ใส่เบาๆครับเบาๆ พอ เพื่อนๆดูนี่ครับดูจากเทียบกับมือพี่ปื้มนี่เม็ดเล็กมากเลยนะครับ โอเค ใส่ในฝาไว้ก่อนครับ
โอ๊ยติดอ่ะ
ติด โอ้ติดมือพี่ปื้มเลยปัดไว้เลยก็ได้ครับปัดลงไว้ นี่หูถ้าลงไปมันก็จมด้วยเนาะ
มันก็จะ
พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้โหเยอะมากเลย <laughs> ขวดนี้เขาเขียนไว้ที่ข้างขวดมี 50,000 เม็ดเนี่ยพี่ปื้ม ปั่นเข้าแล้วครับตอนนี้เราปั่นเข้าอยู่ให้มันเข้าไปในลึกๆก่อนเนาะ
เข้าไปลึกแล้ว
ปั่นออกเลยครับ ขายโม่เลย
โอ้โหเอามันไม่ออกอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว โอ้พอ ก่อนพอก่อน โอ้เยอะมากเลยเพื่อนๆ <laughs> สวยมาก ดูดิโหเต็มปลาเลยอ่ะ ทิ้งไว้ 4-8 ชั่วโมงนะครับก็จะเม็ดใหญ่เต็มที่ โอเคพอแล้วพอแล้ว อันนี้เราใส่น้ำไปนิดเดียวใส่อันนี้บ้างดีกว่า โอ้รถโม่จะใส่ได้ไหมนะโอ้ยกล้อเลยเหรอ อ้าว1 2 3อ้าวเพื่อนๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
มาแล้วโอ้ เอ้าหมดแล้วเหรอ โอ้ตอนนี้เม็ดบีทเมื่อกี้พี่ปื้มใส่อันนู้นไปเกือบหมดเลยครับตอนนี้พี่ปื้มต้องเทเพิ่มครับพอจะปั่นโม่เข้าแล้วพี่ปื้มเทเข้านะ ใส่เทพอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะเกินไป เทเค อ้าวเทอีก อีกครับพอ โอ้โหพอแล้วครับ รอดูนะครับ
ทำไมมันไม่ออกอ่ะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเยอะมาก
โหเยอะมากเลย
สวยไปเยอะมาก
โอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้เต็มเลย โอ้ เม็ดมันเล็กมากเลยเนาะ โอ้ เอาใช้มือเกี่ยก็ได้เนาะ อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับถ้าจะเล่นเนาะหลุดเข้าปากไปนี่ก็เป็นอันตรายได้เนาะ
ได้เดี๋ยวติดคอ
อาจจะติดคอได้นะโหดูดิเพื่อนๆสวยมาก
สวยมากอุ้ย
พอยัง
ยังไม่พออ่ะ
ยังไม่พอเหรอโอ้มันยังไม่ทั่วเลยเนาะ
ไม่พอเลย
อ่ะใส่เพิ่ม พอครับพอ
มาแล้ว
โอ้มาแล้วเพื่อนๆเยอะมากเลยครับตอนนี้
เยอะมาก โอ้โหเยอะมาก
โอ้ โอ้
มาเยอะมากเลย
พอแล้วพอแล้วปิดโม่ก่อนครับ โอ้เพื่อนๆตอนนี้เยอะมากเกินไปแล้วเพราะว่านะน้ำไม่พอแน่ๆเลย
แต่โอ้โห้
โอ ยเยอะมาก
มากเลยพื้นเทเยอะมากเลย
ดูให้เพื่อนๆดูครับโหเป็นสีๆเลยอ่ะ
สีเลยอ่ะ
เหมือนไข่กบเลยเนาะ
ใครกูเหมือนน้ำบีมเลย
เหมือนไข่กบอะแต่ไข่กบนี่อันนี้เป็นสีๆเนาะ
สีเลยเป็นใครกูเลยอ่ะ โอ้ยาวยาว
อ๋อเต็มถาดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเม็ดใหญ่แล้วเรากลับมาดูกันครับ ครับอัปเดตนะครับ
เพื่อนๆครับ
ครับ
ดูนี่นะเนี่ยหนูเอาออกไปอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้
อ๋อพี่ปื้มดันออกมามันก็จะย้อนกลับไปที่เดิมใช่ไหม ตอนนี้เต็มแล้วครับเพื่อนๆที่ใส่เราจะไม่พอแล้วครับ นี่อัปเดตครับเพิ่มเติมเนาะตอนนี้ผ่านไปประมาณ15 นาทีครับ โอ้ยดูเพื่อนๆดูพี่ปื้มแทบจะลงไปนอนได้แล้วครับ เยอะมาก
ว่า
อันนี้เราจากถังนี้เราเทใส่อันนี้ไปแล้วเนาะ
ได้
เอามารวมกันแล้วครับ ตอนนี้น้ำใกล้แห้งอีกแล้วครับ ระหว่างเรารอดูให้มันใหญ่ครับพี่ปื้มก็ต้องคอยเติมน้ำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับใช่ไหมครับ เพราะว่ามันพองขึ้นเรื่อยๆครับ
หมดเลย
โอ้น้ำ3 ขวดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ
โอ้ เพื่อนครับ
ครับ
ดูดิ
โอ้ยนอนเล่นกับเม็ดบีทเลยครับ
เพื่อนๆดูนะ
ไหนครับว้าวเยอะมากดูนี่
ขาดอุดอะไรอ่ะ อุดสมบัติ
ตอนนี้เรามีปลาอยู่ในนี่ครับ ในเม็ดบีทนะครับ พี่ปื้มอยากตกปลาในเม็ดบีทครับ
เพื่อนๆครับปลาหาย
เอาปลาหายเลย
โอ้ยเห็นไหม
อุ้ย เห็นเหมือนอยู่ข้างล่างเลยไม่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะดูดิ โอ้ปลาจมปลาจมครับตอนนี้เราจะเอาปลาจมลงไปครับ
อุ้ยปลากระเบนมันหัวมันขึ้นมา
ตอนนี้เราจะฝังปลาเข้า
อุ้ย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 
ในเม็ดบีทนะครับ
เพื่อนๆครับพี่บุ้มเห็นเนี่ยที่รอยเนี่ย
ปื้มตกปลาในเม็ดบีทครับ
โอ้จะจมอ้าวจะจมจะจม
ทุนจมในเม็ดบีทนะครับ
จมแบบ
<laughs> อ้าวได้ไหม เอาติดแล้วติดแล้ว อ๋อได้แล้วได้แล้วเพื่อนๆโอ้ได้ปลาทองสีเหลือง <laughs> โอ้ใส่นี่ไว้เลยโอเค
เพื่อน
เอาปลาอะไรต่อปลากระเบนปลากระเบนเนี่ยมันซ่อนอยู่ในเม็ดบีทดีมากเลยนะเนี่ยอ๋อมองไม่เห็นเลยนะ
เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ
<laughs> ครับ
พี่ปื้มเห็นปลากระเบนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไหนตกให้ได้สิแน่จริงอ่ะไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อุ้ยนั่น พ่อเห็นตาแล้วพ่อเห็นตากระเบน
โอ้
<laughs> เบ็ดหักครับเบ็ดหัก <laughs> พ่อให้เกมพี่ปื้มคือหาลูกแก้วในเม็ดบีทให้เจอครับ
เพื่อนๆครับเพื่อนๆอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนพี่ปื้มมองไม่เห็นแล้วตอนนี้เม็ดบีทเม็ดลูกแก้วตอนนี้สีเดียวกันครับอย่าพี่ปื้มอย่าค้นอย่างนั้นครับค่อยๆหาครับ พี่ปื้มจะเจอไหมครับ
ไม่เจอ ไม่เห็นตั้งแต่
<laughs> ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่นะ พี่ปื้มเจอไหมถ้าเจอก็เอามาใส่นี่ครับ พี่ปื้มเจอแล้ว1 เม็ดครับโอ้ย
ไหน
ลูกแก้วเม็ดมันจะหนักครับโอ้พี่ปื้ม
อู้นั่นไง
ไม่ต้องคุยอย่างนั้นครับจับนี้ก็จะเจอแล้วนี่นี่นี่มันอยู่นี่ไงเต็มเลย นี่ไง <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ไหนครับ
สองลูกเลย นี่
เฮ้ยพี่ปื้มเจออีก2ลูกเลยเราไม่นับไปด้วยนะว่ามีกี่เม็ด นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่เจออีกแล้ว นี่นี่นี่เจออีกแล้ว นี่นี่นี่2 เม็ดเลย2 เม็ดเลย
อ้าวหายไปไหนอะ
พี่ปื้มได้อีก2 เม็ดครับ หมดแล้ว
พี่ปื้มมีอะไรจะบอก
ครับ ตอนนี้เราย้ายเม็ดบีทออกมาข้างนอกแล้วครับดูพี่ปื้มเอามาเล่นครับ <laughs> โอ้ยเม็ดบีทกิ้งวนจากสไลเดอร์มาครับอ๋อดูครับเต็มพื้นเลยครับ เต็มพื้นเลยใช่ไหมพี่ปื้ม พอแล้วพอแล้ว นี่ครับตอนนี้มันเต็มครับมันล้นเราต้องเอาออกมานอกบ้านครับเพื่อนๆ ดูครับเม็ดมันใหญ่มากเลยตอนเนี้ย ดูพี่ปื้มเอามาเล่นกับสไลเดอร์ครับอ๋อ
เพื่อนนี่เนี่ยเป็นเนี่ย
เต็มเลยเหรอ อ้าวเอารถเทรลเลอร์มาลุยเลย จะเหยียบแล้วเราจะลื่นไหมมาเลยมา อ้าวโอ้เหยียบกับระเบิด <laughs> รถเทรลเลอร์ไม่ไปเลยเพื่อนๆดูดิเจอเม็ดบีทนี่ไง นี่เทรลเลอร์เหยียบแตกเลยอ่ะดูดิเห็นไหม เนี่ยแตกเลย มาเทรลเลอร์มา มาเทรลเลอร์ลุยครับ มาเลยมันเลย โอ้ เนี่ยลองเหยียบใกล้ๆดูครับ นี่ครับพอเหยียบปุ๊บมันก็จะลื่นเนาะ อ๋อ โอ้โหดูดิเหยียบแตกหมดเลยอะเทรลเลอร์อะโอ้ โอ้เอาโอ้ เม็ดบีทกระเด็นเลยเนาะ อ้าวพี่ปื้มเอารถไถมาลองเหยียบเหรอไหนครับโอ้ แตกไหม ไม่แตกเลยแตก ต้องเหยียบถอยเข้าไปทีนึง ไหนลองครับดูใกล้ๆชัดๆครับเอา นี่ไงแตกหมดเลยเนี่ย ดูดิเนี่ยเละเลยน่ะ
เละหมดเลยเหรอ
ใช่ โอ้โห อับกรอบโกยมาเยอะๆครับ โกยมา
พ่อคุณมาให้เยอะ
พ่อโกยให้ครับ โอ้ โหมันถ้ามาเยอะๆมันไม่แตกครับมันต้องเหยียบกับพื้นนู่นครับ โอ้ นี่ไง นี่ไงตอนนี้พี่ปื้มเอาลงมาเพิ่มอีกครับ
เพื่อน
ไหนครับ
แตกเลยเนี่ย
โหแตกหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันครับเราจะไปเล่นอะไรต่อเนาะพี่ปื้มเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ